ไปดูทักษิณไปดูไบเทพไทยซึ่งเคยเป็นอดีตผู้ต้องขังเหมือนกันมองเรื่องนี้อย่างไร
ค่ะ ถูก อันดับแรกเลยขอบคุณศาล ขอบคุณศาลก่อนเลยค่ะ ที่ยกคำร้องกรณีทักษิณเนี่ยจะขออนุญาตเดินทางออกนอกราชอาณาจักร ขอบคุณศาลที่ยกคำร้องทักษิณกระบวนการยุติธรรมฉาวไม่หยุด สตช อสส ราชทัณฑ์
นั่นคือชื่อเรื่องครับ <laughs> เนื้อความบอกว่าอย่างนี้
พี่ พี่ลากมาหมดเลยเหรอ
อืม
ผมเห็นข่าวที่ศาลอาญายกคำร้องในทักษิณชินวัตรขออนุญาตเดินทางออกนอกราชอาณาจักร
พี่เทพไทยอนุญาตไม่ต้องมีสระอิ <laughs>
เออสระอิโอเคนึกว่าน้องนึกว่าเขาปริ้นมาผิดโอเค พี่เขียนผิดเนาะอ่าไม่มีสระอินะพี่นะจะไปพบแพทย์ที่ดูไบรักษาอาการป่วยและพบบุคคลสำคัญซึ่งศาลอาญามีคำสั่งว่านายทักษิณมีแพทย์ในประเทศตรวจรักษาประจำอยู่แล้วส่วนการไปพบบุคคลสำคัญเป็นเรื่องส่วนตัวไม่มีเหตุจำเป็นและใกล้วันนัดตรวจพยานหลักฐานคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่นายทักษิณเป็นผู้ต้องหาในวันที่สิบเก้าสิงหาคมนี้ด้วย
เออ
ผมรู้สึกแปลกใจว่าทำไมนายทักษิณจึงลองของกับศาลอาญายื่นขออนุญาตเดินทางออกนอกราชอาณาจักรอีก โดยปกติเนี่ยผู้ต้องหาที่ได้รับการประกันตัวจะไม่มีผู้ต้องหาใดขออนุญาตเดินทางออกนอกประเทศเพราะรู้อยู่แก่ใจว่าติดเงื่อนไขข้อห้ามของการประกันตัว อย่าลืมนะคะตอนนี้คุณทักษิณยังคงเป็นนักโทษเด็ดขาดอยู่นะคะถ้าจะเป็นผู้บริสุทธิ์ได้รับใบบริสุทธิ์ก็ต้องหลัง ยี่สิบสองสิงหาคมไปแล้ว
ยี่สิบสองสิงหา
ตอนที่นายทักษิณหนีคดีอยู่เมืองนอก สิบเจ็ด ปีคุณเทพไทยว่าอย่างนั้นอยากจะกลับบ้านมาเลี้ยงหลานตลอดเวลาเมื่อเดินทางกลับเมืองไทยเพื่อมารับโทษแต่ไม่ได้ถูกคุมขังในเรือนจำแม้แต่วันเดียวพอได้รับการพักโทษและตกเป็นผู้ต้องหาคดี หนึ่งร้อยสิบสอง อยากเดินทางไปนอก ตอนกลับมาสุขภาพดีพอเข้าคุกป่วยทันทีหนีการถูกคุมขังในเรือนจำไปนอนรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจพอได้รับสิทธิพักโทษก็หายป่วยเป็นปลิดทิ้งไม่เห็นร่องรอยการป่วยเลยออกรอบตีกอล์ฟสบายๆแสดงว่าหมอในโรงพยาบาลตำรวจมีประสิทธิภาพในการรักษาดีที่สุดทำไมต้องเดินทางไปรักษาอาการป่วยที่ดูไบอีก คุณเทพไทยบอกก็ต้องขอบคุณศาลอาญาที่มีคำสั่งยกคำร้องของนายทักษิณเพื่อรักษาไว้ซึ่งความยุติธรรม ซึ่งถ้าหากศาลอนุญาตให้นายทักษิณเดินทางออกนอกราชอาณาจักรได้ก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์จากกระแสสังคมอย่างแน่นอนยิ่งช่วงนี้องค์กรในกระบวนการยุติธรรมไทยมีเรื่องข่าวฉาวโฉ่ให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคมประมาณสามที่ด้วยกันที่แรกสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีความขัดแย้งกันระหว่างผู้นำองค์กรและแจ้งความดำเนินคดีกันไปมาจนประชาชนสับสนไม่รู้เชื่อข้อมูลฝ่ายไหนดี สอง อัยการสูงสุดค่ะ อัยการสูงสุดก็มีข่าวเสื่อมรายวัน ตั้งแต่มีข่าวเรื่องอัยการเก๊ะสวมเครื่องแบบต้มตุ๋นหลอกลวงประชาชน จนมาถึงอัยการที่นครศรีธรรมราช รับสินบนวิ่งเต้นคดี จนถูกจับกุมจากเจ้าหน้าที่ปปชและปปท อันนี้ก็สร้างความเสื่อมเสียต่อองค์กรเป็นอย่างมาก หรือสาม กรมราชทัณฑ์ที่นี่เขาแจ๋วมาตลอด แต่เขาได้รับการประเมินนะคะว่าเป็นหน่วยงานราชการที่ดีที่สุด ยุติธรรมที่สุด ดีที่สุด เออ กรมราชทัณฑ์มีข่าวใบสั่งการวางแผนลอบฆ่าเสี่ยโป้ นักโทษในเรือนจำบางขวาง จนเป็นข่าวดังอยู่ณขณะนี้ อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขานะ เขาก็ออกมาโต้ว่าไม่จริง คือเรื่องแบบนี้มันดูดูแผลดูร่างกายเสี่ยโป้ได้ถูกไหมพี่
ครับ
อ่ะถ้าเกิดจะบอกว่าจริงไม่จริง เรียกมาตรวจร่างกาย ให้ข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งคือบอกว่าเสี่ยโป้เนี่ยสร้างเรื่องอ่ะนี่ก็ว่ากันไป ดังนั้นคุณเทพไทยสรุป ขอให้กระบวนการยุติธรรมไทยทั้งระบบ ได้ตระหนักในเกียรติยศและศักดิ์ศรีขององค์กร จะต้องผดุงไว้ซึ่งความยุติธรรมให้กับประชาชน อย่าให้องค์กรด้านความยุติธรรมต้องตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในทางเสื่อมเสีย และอย่าให้ประชาชนต้องเสื่อมศรัทธาไปมากกว่านี้เลย
ครับ คือผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องแยก
ค่ะ
กระบวนการศาล
อืม
นะ
อืม
กับกระบวนการบังคับโทษหรือบริหารโทษเนี่ยให้แยกออกจากกัน
อ่ะใช่
ไม่งั้นศาลจะเสื่อมเสียมากครับ
ค่ะ
กระบวนการยุติธรรมเนี่ยขั้นต้นคือตำรวจกับอัยการ
อืม
กระบวนการที่ให้ความยุติธรรมจริงๆคือศาล
ค่ะ
แต่ต้นน้ำก็สำคัญนะ
ค่ะ
ถ้าตำรวจทำสำนวนอ่อนอัยการไม่ฟ้อง มันก็มาไม่ถึงศาล
ใช่
แต่เมื่อไรก็ตามที่มาถึงศาลและศาลประทับรับฟ้องเนี่ย มันก็อยู่ที่กระบวนการ สืบพยานหลักฐานสู้กัน
อืม
บนข้อกฎหมาย ผมเนี่ยยังเชื่อศาล
ค่ะ
กรณีทักษิณเนี่ยศาลตัดสินเต็มที่เลย
ใช่
แปดปี แต่กระบวนการหลังจากนั้นต่างหาก
อืม
ที่ผู้คนเห็นความ อยุติธรรม หรือความไม่เสมอภาคในความเป็นธรรมหรือไม่เข้าใจ
อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือตัวคุณทักษิณไอ้แปดปีที่ว่าเนี่ยคือสามคดีด้วยกัน
สามคดีรวม
แล้วก็ต้องต้องยอมรับ
และเป็นคดีขี้โกงล้วนๆเลยนะครับ
เออ จริงโกงชาติอะพี่คดีโกงชาติโกงเงินแผ่นดินพวกเราอะค่ะ
เออ ขี้โกงล้วนๆเลยอะครับ
ถูกแต่เอาล่ะ ตัวเขาก็มีสิทธิ์ในการขอพระราชทานอภัยโทษได้
เป็นสิทธิของนักโทษทุกคน
ถูก และ จะลดโทษหรือไม่ก็เป็นพระราชอำนาจของในหลวง
ครับ
พระองค์มีเมตตา ใครขอขึ้นไปพระองค์ก็มีพระราชวินิจฉัยหรือมีพระเมตตาลงมา อันนี้ก็เป็นพระราชวินิจฉัยของพระองค์ท่าน
ซึ่งไม่ก้าวล่วง
ถูกต้อง ทักษิณได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือแค่หนึ่งปี จากนั้นเนี่ย
เจ็ดปีหายวับไปเลยเนี่ย
จากนั้นเนี่ยยังจะต้องให้คนที่ตัดสินและอย่างในหลวงนี่ท่านอภัยลดโทษให้อ่ะยังต้องให้ท่านมาตามจ้ำจี้จ้ำไชอีกเหรอคะว่าควรทำยังไงกับนักโทษทักษิณน่ะ
อืม
ไม่ใช่แล้วค่ะ เป็นหน้าที่ของกรมบังคับคดีและราชทัณฑ์เออ
มันจึงเป็นเรื่องที่ ราชทัณฑ์ กรมบังคับคดีกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมเนี่ยขาดสำนึก
อืม อืมอืม ถูก
ล้านเปอร์เซ็นต์
ถูก
ขาดความเคารพพระบรมราชวินิจฉัยล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
และดร.เจตโทณวณิกเนี่ยบอกเลยว่าทักษิณเนี่ยไม่เคารพเทิดทูนล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หนึ่งปีเนี่ยถ้ากรมราชทัณฑ์ กรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมและทักษิณติดคุกกันอย่างจริงจังเนี่ย
อืม
พระมหากรุณาธิคุณนั้นนะ สูงส่งและศักดิ์สิทธิ์มาก
จริงค่ะ
แต่ทักษิณบวกกรมคุมประพฤติบวกกรมราชทัณฑ์บวกกระทรวงยุติธรรมได้ทำลายคุณค่าของพระมหากรุณาธิคุณนั้น แล้วพลิกพลิกสถานการณ์ให้เป็นที่เคลือบแคลงสงสัยของคนในสังคม
อืม ค่ะ
เราจึงฟันธงได้เลยว่าทักษิณเนี่ยขาดความจงรักภักดี ที่แท้จริง
อืม ค่ะ
มันก็เลยทำให้คนมองเรื่องนี้แยกไม่ออกระหว่างกระบวนการศาลกระบวนการพระราชอำนาจและกระบวนการบังคับโทษ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในมือของราชทัณฑ์
อืม
แต่สิ่งที่ราชทัณฑ์ทำคือทักษิณอยู่คุกไม่ถึงหนึ่งคืน
อืม
ส่งตัวมายังโรงพยาบาลตำรวจทันทีโดยไม่ผ่านโรงพยาบาลราชทัณฑ์เลยโดยที่หมอราชทัณฑ์ไม่เคยมาตรวจร่างกายทักษิณเลย แล้วก็มาอยู่โรงพยาบาลตำรวจเลย มาอยู่ในห้องพิเศษซึ่งระเบียบราชทัณฑ์ไม่อนุญาตให้อยู่ด้วยซ้ำแต่ก็อยู่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมสงสัยก็คือที่ผู้คนเขาไปร้องเรียนไว้คปท.เอ่ยใครต่อใครเอ่ย มันไม่มีความคืบหน้าเลยเหรอ
อืม
ว่าการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลตำรวจของทักษิณนั้นถูกต้องหรือไม่ ราชทัณฑ์ได้ผิดหนึ่งห้าเจ็ดบ้างหรือไม่ โรงพยาบาลตำรวจเองก็น่าจะถูกตรวจสอบด้วยนะครับ เอาละกระบวนการมันล่วงเลยมาถึงวันนี้ วันที่ทักษิณจะขอออกไปดูไบด้วยการอ้างเรื่องของสุขภาพเนี่ย เราจึงชื่นใจเราจึงสบายใจที่ศาลท่านยังมีหลักมีเกณฑ์ ว่าโรคที่คุณอ้างมาทั้งหมดแพทย์ไทยรักษาได้
อืม
และรักษากันเป็นปกติ
ค่ะ
ผมเข้าใจเอาเองนะ ว่าทักษิณไม่แน่ผลการแพทย์ที่รุนแรง
อืม
รุนแรงเกินกว่าหมอไทยจะรักษาได้มันจึงยิ่งไม่มีน้ำหนักน่าเชื่อถือไง เพราะโรคที่เป็นไม่ใช่โรคเฉพาะ
ค่ะ
โรคที่แบบหายากมากในโลกนี้เป็นเคสพิเศษเลย ก็เลยไม่ได้ไป
อืม
พอไม่ได้ไปเนี่ยเราจะเห็นว่าทักษิณไม่โอดครวญเลยนะ
ใช่ค่ะ
บริวารก็พยายามจะกลบเกลื่อนไปว่าอ๋อก็มีเรื่องจะไปเจรจากับนักธุรกิจด้วยนักธุรกิจจะได้มาลงทุนในประเทศเราไม่ดีเหรอ
อืมอืม ไม่ดีโกหก
เออไม่สม
ไม่เชื่อด้วย
คือไม่สมบทบาทน่ะ
อืมไม่เชื่อด้วย
คือถ้าทักษิณมีบารมีที่จะดึงดูดนักลงทุนมายุคยิ่งลักษณ์เนี่ยลงทุนกันแหลกลานไปแล้ว
อืม
นั่นคือน้องสาวเป็นนายกนะเว้ยก็ไม่เห็นดึงนักลงทุนมาเลย หรือตอนนี้ที่เศรษฐาเป็นนายกถ้าทักษิณจะช่วยประเทศชาติจริงๆและมีเครดิตอย่างที่ว่าจริงๆนั้น ก็เชิญนักลงทุนมาประเทศไทยได้ไม่ใช่ต้องบินไปหานักลงทุนที่ต่างประเทศถูกไม่ถูกและถ้าคนที่จะบินไปมันควรเป็นทักษิณเหรอ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันควรเป็นเศรษฐาสิวะ
อืม
เศรษฐาคือนายกเว้ยทักษิณคือนักโทษเว้ย ประเทศนี้แม่งมั่วชิบหาย มันสับสนในบทบาทของคนดีคนชั่วคนสุจริตคนที่เป็นนักโทษกันแล้วอะ
ค่ะ
เนี่ยคือความผุพัง
อืม
ครั้งสำคัญของประเทศเรา เพราะฉะนั้นในที่สุดก็ไม่ได้ไป
ค่ะ
เมื่อไม่ได้ไปแล้วก็อยู่ต่อไป
อืม
อยู่ในสภาพไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง เมื่อกี้นี่พูดถึงเสี่ยโป้แว็บหนึ่งก็เติมให้ก็แล้วกัน
ค่ะ
ว่าราชทัณฑ์เขาก็ออกเป็นแถลงการเลยนะ ว่าพฤติกรรมของเสี่ยโป้แกเป็นยังไงบ้าง โดยนายสมภพสังคุดแก้วรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในฐานะโฆษกกรมราชทัณฑ์เปิดเผยกรณีเสี่ยโป้อานนท์ร้องกระทรวงยุติธรรมว่าขอย้ายจากเรือนจำบางขวางไปอยู่คุกอื่นได้ไหม เพราะว่านักโทษเด็ดขาดแดนสองมันใช้เหล็กแหลมลอบทำร้ายผม ผมกลัวความปลอดภัย ราชทัณฑ์บอกจากการรายงานของเรือนจำกลางบางขวางเกี่ยวกับพฤติการของเสี่ยโป้ ตั้งแต่รับตัวมาจากเรือนจำกลางคลองเปรม ค่อนข้างเป็นคนที่ชอบสร้างสถานการณ์
อืม
หรือความรุนแรง จนมีปัญหาต่างๆ สุดท้ายถูกย้ายไปอยู่แดนสิบ กระทั่งมีเหตุว่าเสี่ยโป้จะถูกลอบฆ่าและทนายมาร้องเรียนทั้งๆที่ทางเรือนจำตั้งกรรมการสอบแล้วตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา เป็นแค่เหตุการทะเลาะวิวาท
ค่ะ
และแยกคู่กรณีออกจากกันไปแล้ว รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ สมภพสังคุดแก้วยังบอกอีกว่าสำหรับแดนสิบเรือนจำบางขวาง เป็นแดนควบคุมพิเศษผู้ต้องขังมาจากการกระทำผิดวินัยจากแดนขังอื่น คือเหลือขอมาจากแดนอื่น
อืม
หรือจากเรือนจำอื่นนั่นแหละ ซึ่งไม่มีทางที่ผู้ต้องขังจะมาเจอกัน เพราะมีเวลาเข้าออกแตกต่างกันและแทบไม่มีโอกาสเจอกันเลย นอกจากส่งตัวไปรักษาพยาบาล ส่วนเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อจะให้ตัวเองย้ายไปอยู่เรือนจำอื่นเพื่อจะได้ติดต่อกับบุคคลภายนอกสะดวกยิ่งขึ้นหรือไม่นั้น ก็เป็นไปได้ เพราะถ้าเกิดเหตุทะเลาะวิวาทดังกล่าวเรือนจำก็ต้องสอบสวนแต่สิ่งที่ทนายเสี่ยโป้ ยื่นร้องเรียนว่าถูกทำร้ายรุนแรงทางเรือนจำก็ตรวจร่างกายเสี่ยโป้แล้วไม่เจอบาดแผลแต่อย่างใด ปัจจุบันก็ยังไม่มีเหตุรุนแรงเพิ่มเติม กรณีทนายระบุว่าเสี่ยโป้มีอาการไอและอาเจียนเป็นเลือด และมีการตรวจสอบพบ ตรวจสอบแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นน้ำน้ำแตงโม
อ้าว ทำไมอะแตงโมลาดตัวอย่างเงี้ยเหรอ
อาเจียนเป็นเลือด
อ๋อ
ตรวจสอบการตรวจสอบพบว่าเป็นน้ำแตงโมสีแดง
เอา
รองอธิบดีบอกตนรับรายงานเพียงเสี่ยโป้ไม่สบายและอาเจียน ก็ส่งไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลบางขวาง ซึ่งตั้งอยู่ภายในเรือนจำ มีอุปกรณ์การรักษายาผู้ดูแลครบถ้วนสมบูรณ์และเสี่ยโป้ก็ไม่ได้มีอาการใดๆเกิดขึ้น
อืม
เลย ทนายความของเสี่ยโป้เดินทางยื่นเรื่องที่กระทรวงยุติธรรมเพื่อขอย้ายลูกความไปยังเรือนจำอื่นแทน โดยอ้างว่าเพื่อป้องกันเหตุลอบทำร้ายซ้ำนั้น กรมราชทัณฑ์เคยตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว ส่วนการพิจารณาย้ายเรือนจำต้องดูสภาพแต่ละเรือนจำด้วย เช่นเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครมีอำนาจคุมขังสิบห้าปีเรือนจำคลองเปรมมีอำนาจคุมขังสูงกว่าแต่เสี่ยโป้มีเหตุทะเลาะวิวาทจึงต้องย้ายไปเรือนจำบางขวางอย่างไรก็ตามถ้ามีเหตุลอบทำร้ายจริงต้องมีพยานหลักฐานเพิ่มเติมแต่ปัจจุบันยังอยู่แดนสิบ ผมเข้าพบเสี่ยโป้มาแล้วเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาพบว่ายังมีสุขภาพปกติดี
ค่ะ
สมภพสังคุดแก้วรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์และเป็นโฆษกกรมราชทัณฑ์เปิดเผยเรื่องนี้ว่าอย่างนี้ครับ
อืม